สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลาก เด็ดๆแม่นๆช่องยายวันได้อจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ คุณไก่เจ้าพายุจ้ะพี่น้องเอามาฝากมาตอนมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมคือเก่าค่ะ เลขเด็ดเลขแม่นคุณไก่เจ้าพายุงวดก่อนนั่นกับเขาสามตัวตรงๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ วันนี้เอามาฝากมาตอนค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อจ้ะ เลขที่เพิ่นให้มาเด่นบนแปดกับเก้าเด่นล่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สองเก้าแปด เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองสี่สองแปดหนึ่งแปด หนึ่งสี่แล้วก็หาหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ เอาผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไผบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้าเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะขอแค่กำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแอดแมงปอปีกบางค่ะพี่น้องค่ะแอดแมงปอปีกบางนี่งวดที่แล้วกับเข่าสองตัวเด้อจ้า เลขสองตัวของแอดแมงปอนี่สิเข้าตลอดเลยจ้ะเข้ามาเกือบสิบกว่างวดแล้วพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่ เก้าห้าเก้าหก หกสามแล้วก็ศูนย์สามค่ะพี่น้องค่ะ เลขมักเลขในใจเยวันนะคะเก้าสี่กับศูนย์สามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักคือกันขอขอเสียงเลยเด้อจ้า ขอเสียงคนชอบเก้าสี่กับศูนย์สามค่ะพี่น้องค่ะ เก้าสี่นี่ก็ไปชนกับเลขอ่า กองสลากของเยวันนะจ๊ะพี่น้องค่ะคลิปที่ผ่านมาที่เยวันลงให้สิมีเก้าสี่หกสี่แล้วก็เจ็ดสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันตรงกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จัดไปค่ะ หนักๆเน้นๆในจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ต่อไปเป็นเลขคำนวณของแอดทันใด กะบ่รู้ค่ะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเพิ่นบ่บอกชื่อบอกเสียง คัน เว้าผิดว่าถูกก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะ เลขเพิ่นมีสี่หางสี่ตัวเลขบนค่ะพี่น้องค่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดสามสามเจ็ด แปดสามสามแปด สี่แปดแปดสี่ขึ้นเป็นตัวสีน้ำเงินให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ ใบนี้คือสี เด่นบนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ารวยรวยรวยนะคะ